สวัสดีค่ะ อยากให้คุณผู้ชมมีรอยยิ้มกันทั่วหน้าก็ต้องพาไปกองถ่ายกองนี้เลยค่ะ เอ้า ใครที่กำลังเครียดไม่สบายใจ มากองนี้แล้วหายเป็นปลิดทิ้งแน่นอน
แค่เห็นหน้าก็ขำกันได้แล้วค่ะ เพราะจัดเป็นตัวพ่อตัวแม่ของละคร comedy กันทุกคน แต่วันนี้ยิ่งทวีความฮา เมื่อทั้งหมดพร้อมใจกันแปลก เอ้ยแหวกแนวไฉไลด้วยการลุกขึ้นมาแต่งแฟนซี หยิบเสื้อลายเสือ in trend วิกผมสีทองและ fur หลากสีมาถมใส่ให้เก๋ไก๋กระชากวัยเพื่อเข้าฉาก the แก๊งสะใภ้ขอปลอมตัวมาจับผิดท่านเจ้าสัว ว่าเจ้าชู้ไก่แจ้แค่ไหน โดยเฉพาะพี่จิ๊กทุกคนยกให้เป็นดาวเด่นของฉากนี้เลยค่ะ ก็แหมชีเปรี้ยวจนเข็ดฟันปลอมของอาต้อยได้สักขนาดนี้
สวยเซ็กซี่ เป็นนางเสือดาว
เลดี้กาก้า
พ่อเนี่ยจะต้องแบบว่าแสบมากเลยไม่ใช่คะ
ใช่ครับใช่
หนูว่าวันนี้พ่อง่อยผิด
ง่อยเลย
ปกติอะคะดู
ก็ ดู
หน้าจ่อยๆ
ผมกลัวเขา
ถ้าในชีวิตจริงภรรยาแต่งตัวแบบนี้รู้สึกไงฮะ
ทำไม
ผมฆ่าตัวตายไปแล้วครับ
ปลื้มสิต้องปลื้ม
ดูสิครับอยู่ดีๆมีไฟอะไรก็ไม่รู้
ชอบจะใส่นอนคืนนี้
ได้ข่าวมาว่าสองหนุ่มขวัญใจวัยรุ่น